วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพถ่ายท้องฟ้ากันบ้าง ภาพนี้นะครับชื่อว่าภาพ Flight of Fancy ผมเพิ่งพูดอยู่หยกๆว่ามันคือภาพถ่าย แต่ถ้าเกิดเรามองดูเนี่ยเราคงบอกว่าไม่ใช่เนี่ยมันไม่ใช่ภาพถ่ายใช่ไหมครับนะภาพนี้เนี่ยทำโดยศิลปินวิลเลียมมอร์เทนเซนนะครับในช่วงปีประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เนี่ยในแวดวงนักถ่ายภาพเนี่ยมันจะมี สอง แนวคิดที่มันต่อสู้กันอยู่นะครับหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า objectivism ก็คือคนที่เชื่อว่าการถ่ายภาพเนี่ยควรจะถ่ายให้สมจริงที่สุดก็คือกดชัตเตอร์ล้างแล้วก็จบกันไปเลยนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่ม pictorialist ก็คือเชื่อว่าภาพถ่ายเนี่ยมันก็เหมือนกับภาพวาด คือพอถ่ายเสร็จเนี่ยก็ต้องเอามาแต่งเอามาเสริมเอามาปรับปรุงอะไรนะครับซึ่งมอร์เทนเซนเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มหลังนี้นะครับภาพนี้เนี่ยก็คือเขาถ่ายนักแสดงสาวนะครับในสตูดิโอก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอาภาพของนักแสดงเนี่ยไปตัดต่อกับภาพท้องฟ้า แล้วก็แต่งนั่นนี่เพิ่มก็เลยเป็นภาพแม่มดบินอยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้างของท้องฟ้าสวยงามมากๆ